สวัสดีครับผม วันนี้ ก็ เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ว่าน้ำมัน บี สิบ บี ยี่สิบ เนี่ย ที่เขาบอกว่ามันทำให้กรอง ดีเซล ดำไว ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นกรองแท้เอ้ยเป็นกรองเทียม ไม่ใช่กรองแท้ เป็นของ Vigo เอามาใส่ใน All New D-Max เป็นกรองเทียมเกรดเทียบด้วย วิ่งไปแล้ว สองหมื่น กิโล บี สิบ เพียวๆ มี บี ยี่สิบ ประมาณ สองถัง ที่เหลือเป็น บี สิบ ไม่เคย ไม่เคยโดน บี สิบ ดีเซลธรรมดาเลย ไม่เคยโดนดีเซลพรีเมียม บี สิบ และ บี ยี่สิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น บี สิบ โอเค เดี๋ยวลองมาแกะดู สองหมื่น กิโลกับกรองเทียม ไม่ตรงรุ่น โอเคครับ จะแกะดูเลย ดำไม่ดำเดี๋ยวรู้กัน หมุนลง ดึงขึ้น โอ้ เอา เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ให้มันน้ำหยดลง โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าดำเอาเรื่องอยู่ แต่แกะไม่ดูชัดๆแล้วกัน โอเค ก็ ไม่ถือว่าดำมาก แต่ก็ถือว่าดำอยู่ กับระยะทาง สองหมื่น กิโลกรองเทียมไม่ตรงรุ่น เป็นของ Vigo เอามาใส่ใน All New D-Max ประมาณนี้ สองหมื่น กิโล บี สิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เมื่อกี้ก็ดูไปแล้วกับระยะทาง สองหมื่น กิโล ก็ไม่ดำเท่าไหร่นะ กับครั้งก่อนที่แบบเติมดีเซลธรรมดามาแล้วมาเติม บี ยี่สิบ ไปเลยก็ ครั้งก่อนถือว่าดำก่อน ถือว่าดำกว่านี้เยอะ อืม บางคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมถึงเติมน้ำมัน อ่า บี สิบ กับ บี ยี่สิบ ผสมกัน คือเราต้องเข้าใจว่าไอ้ตัว B อ่ะคืออะไร B ก็คือ Biodiesel Biodiesel ก็คือ น้ำมันที่มาจาก สกัดจากการสกัดจากน้ำมันปาล์ม ต้นปาล์ม ชาวสวนปาล์มเขา มันเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร ในดีเซลธรรมดาจะมีน้ำมัน B อยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เขาจะเพิ่มมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเกษตรกร ก็เลยมีให้สองทางเลือกคือเป็น บี เจ็ด กับ บี สิบ บี ยี่สิบ <coughs> ธรรมดาคือ บี เจ็ด นะ มันมีอยู่แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเป็น บี ยี่สิบ เพิ่มมาอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ คือเขาต้องการช่วยเหลือเกษตรกร <coughs> แล้วถามว่าอัตราเร่งต่างกันไหม ก็ ก็ต่างอยู่ B บี เจ็ด ที่เป็นของเดิมอะ ดีกว่าแน่นอน บี สิบ ก็ด้อยลงมาหน่อย บี ยี่สิบ ก็ด้อยลงมาอีกนิดนึง ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียด ยอมรับได้ สิ่งที่แตกต่างก็คือมีอัตราเร่งที่ด้อยลงไป แต่ แต่ข้อดีมันคือ ได้ช่วยเหลือเกษตรกร สองคือได้กลิ่น กลิ่นที่มันไม่ฉุน เออ เรื่องนี้ดี บี สิบ บี ยี่สิบ เนี่ย กลิ่นจะไม่ฉุน ต่างกับดีเซลธรรมดา ดีเซลธรรมดาก็จะต่างกับ บี เจ็ด ที่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว กลิ่นนี่คือจะแรงหน่อย เสียบตาเลยล่ะ พอมาเป็น บี สิบ ก็คือกลิ่น กลิ่นจะด้อยลงไป จะกลิ่นจะจางๆลง พอเป็น บี ยี่สิบ ก็คือกลิ่นจะชัดเจนเลย กลิ่นจะน้อยมาก ก็เติมๆไปนะครับ มันไม่พังหรอก ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้อัพคลิปนาน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ